ความน่ารักของนางอะทุกคน ถอดเสื้อยังไงก็สวยค่ะ ขาวโบ๊ะ สูงยาวขาวโบ๊ะ เอ็นดู น่ารัก แล้วใดๆคือแบบคอนเสิร์ตนาง นางชวนให้ลุกหมดค่ะ เต้นกับนาง สวยเนาะ โอ้ยตายแล้วไม่อยากให้เธอตัดผมเลย สวยมาก คนอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ทั้งวันนะบุ๋ม สวยสวยอยู่เนี่ยแหละ แล้วใดๆคือแบบเรือกล้วยก็มาค่ะ น่ารักมาก ให้เต้นทุกคนค่ะ ขนาดครูต้นยังต้องเต้น คุณพลอยอย่างเงี้ย โอ้โห สุดจัด น่ารักมาก ดึงเต้นทุกคน ไปไปโอดิโอของเรา นี่แหละมันจะคอนเสิร์ตมันสนุกตรงนี้ คือแบบมีส่วนร่วมด้วยกันทั้งหมดอะทุกคน ดูพี่เบสยังต้องไปเต้นอะไหนจะดูเอ่อดูแล take care แขก ไหนจะดูลูกสาว เอ็นดู เอ็นดูแม่เบส
โอ้ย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  ปะเทงปะเทงปะเทงปะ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 ไปเที่ยวบุญบังไฟกันอยู่บ่คิดฮอดเพื่อนกันอยู่บ่ Let's go สองมือขึ้นมาสูงที่สุดในค่ำคืนนี้เลยจ้าป่ะโอ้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 เจ้าดอกสะแบงพอถึงไปแหลมเขารุ่งก็ร้อยฝนมาตกมาห้อยพอถึงเวลาเขาฝ่าขอฝนคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่มาจากไปโดนโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้ฮะโอ้ละนอพินยังโตตีตรงยังโตตีตรงยังโตตีตรงเฮายังหาวยังดงกันเฮ็ดบุญทองกันเฮ็ดบุญใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ้ละนอโอ้ฮะโอ้ละนอออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยจึงหวนมาแผ่นดินอีสานสองมือบุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮาว่าบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวันฟ้าคอยฝนมันตกต้องแห้งแห้งมันแตกเป็นหน่วยตกหวยหวยมากวยกันวีโอ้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 บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮาว่าบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาว่าทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาก็ต้องกันสักครั้งกลับคืนมาก็ไม่ต้องสักทีโอ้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 สองมือโอ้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 อ่ะท่าต่อไปทำอย่างนี้จ้ะเย้ เฮ้ยเบร อยากเป็นเจ้าฝูงต้องยิงประตูอย่าผ่อน อย่ามัวช้าๆเดี๋ยวมันจะข้ามไปก่อนกินเห่าทุกครั้งไม่เบื่อหรือไง Let's go ชอบช้าชอบช้ามาข้ามเกิดเข้าปากนะผู้หญิงลันไลลำซ้ายลันลันมาแรงกว่าวันกันเลยบ่ได้
ใส่เกิด
ชอบช้าชอบช้ามาข้ามเกิดเข้าปากนะผู้หญิงลันไลลำซ้ายลันลันมาแรงกว่าวันกันเลยบ่ได้ใส่เกิด เสียงปรบมือดังๆให้กับพี่เอ
สักเด้สักอย่างยังซุ่มหลังใส่สนอ ลองบังภาษาสมีทราบจะสิบได้เป็นเลยบ่หมอ ใจว่าแลน้องเป็นรอสิบ่ได้สนขึ้นแล้วเขาจะเชื่อเสื้อขอเชื่อเดียวนะเพื่อนสิบ่ได้เสียใจที่หลัง
เต้นให้พร้อมกันนะ อยากเป็นเจ้าฝูงต้องยิงประตูอย่าผ่อน อย่ามัวช้าๆเดี๋ยวมันจะข้ามไปก่อนกินแถวทุกครั้งไม่เบื่อหรือไงช่วยกัน ชอบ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 มาข้าวเกิบเข้ามาบนนั้นผู้หญิงลันไลลำซ้ายลันลันมาแรงกว่าวันกันเลยบ่ได้ใส่เกิบชอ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 บมาข้าวเกิบเข้ามาบนนั้นผู้หญิงลันไลลำซ้ายลันลันมาแรงกว่าวันกันเลยบ่ได้ใส่เกิบ
ชอบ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 มาขับเกิดเข้ามาบอกกันผู้หญิงแลนไลลงซ้ายลันลันมาแรงกว่าวันก็เลยบ่ได้ใส่เกิดชอบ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 มาขับเกิดเข้ามาบอกกันผู้หญิงแลนไลลงซ้ายลันลันมาแรงกว่าวันก็เลยบ่ได้ใส่เกิด
มาขับเกือบไปแล้วเฮ้ย ทั้งหมดแถวตรง นักศึกษาวิชาทหารทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดขวาหัน ขวาหันขวาหันเอามือไปเกาะไหล่เพื่อนข้างๆเออ เกาะไหล่มีเพื่อนกันแค่สองคนเหรอครับน่ะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนเดี๋ยวไปหาเพื่อนลูกเดี๋ยวไปหาเพื่อน ได้ไหม เดี๋ยวไปหาเพื่อนข้างๆนะจ๊ะ แถวนี้เกาะเกาะลุกขึ้นมาเลยคุณนุ๊กลุกขึ้นมาเชิญเลยครับ สเต็ปของเรา ถ้าพูดคำว่าโยกก็คือโยกไปข้างหน้าโยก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  โอเคไหม โยกโยกเคยเต้นแล้วใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆกันอีกเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆกันอีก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  sample สักหนึ่งรอบป่ะพี่เอกป่ะ
แม่แม่ one two one two three four
เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่เอาไปโยกไปโยกสกูตเตอร์ก็มีไว้ขับจับเอวพี่สิครับไปโยกไปโยกดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับไปโยกไปโยก ทางขวามือขยับเข้ามานี่เดินมาเดินมาเดินมาทุกคนเลยเดินมาเดินมา จับจับไหล่พี่เขาลูกจับไหล่พี่เขาเออ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวไปแน่นๆเดี๋ยวไปแน่นๆโยกแรงๆโยกให้ฮิต อันนู้นเป็นเรือทางไหนนี่ลูกมา มา อีกหนึ่งรอบ เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่
โยกโยก
สกูตเตอร์ก็มีไว้ขับจับเอวพี่สิครับ
โยกโยก
ดึกๆพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับ
โยกโยก
เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่
โยกโยก
สกูตเตอร์ก็มีไว้ขับจับเอวพี่สิครับ
โยกโยก
ดึกๆพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับ
โยกโยก
เอาโยกเอาโเอาโยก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  ชอบอ่ะพอแล้ววันนี้กลับบ้านแล้ว แค่นี้ก็อิ่มอกหัวใจแล้ว ไม่ต้องมาโยกตามหลังเลยโยกไม่ถูกอ่ะ